เพื่อนครับ เพื่อนช่างวิทย์ แอมเครื่องนี้ก็ ไม่รู้เป็นไรล่ะแต่ว่าเสียบปลั๊กเปิดไฟเข้าอะไรได้ เปิดดูข้างในกันก่อนดีกว่าเนาะ ผมเห็นมันถึกดีนะหมายถึงมันต้องสุดยอดแน่ๆเลยแอมเครื่องนี้นะครับดูแล้วแข็งแรงดีมากอู้คักแต่ว่า คิว แปดร้อย แล้วเนี่ยนะครับยี่ห้อนี้ ไปดูกันนะดูข้างในกันก่อนดีกว่านะเพื่อนดูความสวยงามกันดีกว่า ยังไม่ลองเสียงหรอกไปดูก่อน ในแอมเครื่องนี้นะครับเพื่อนครับดูสิครับ หม้อแปลงขนาดใหญ่ ยอดมาก ผมยังไม่ต่อสายลำโพงนะเปิดเครื่อง เลยดูดด้วย พัดลมไม่หมุนนะ พัดลมเหนียวนะ เป่าเข้า โอ้ทางนั้นนะพัดลมเหนียวนะครับ เป็นเป่าเข้า มันจะให้ลมออกไปทางไหนอะ ถ้าเป่าเข้า ถ้าเป่าเข้าลมมานี่เนาะ ลมร้อนจะออกมานี่แล้วก็ออกด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหน้าไม่มีรูด้วย ตรงฝาไม่มีรูด้วยนะ อืมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนพัดลมนะครับกับข้างพัดลมใหม่ เป่าเข้าความร้อนมันจะมากหน่อยต้องดูดทิ้งนะ แล้วให้ลมด้านนี้ เอาอากาศเย็นเข้าด้านนี้แล้วก็มาผ่านทิ้งออกไปเนาะ นะครับถ้าตัวนี้มันลมเป่าเข้าลมเย็นเป่าเข้าความร้อนมันก็จะอยู่นี่ มากเกินไปเดี๋ยวต้องกลับข้างพัดลมใหม่เดี๋ยวลองเสียงกันหน่อยครับดังไหมนะครับ นี่นะ นี่ครับต่อสายลำโพงเข้าต่อสัญญาณเข้านะครับเพื่อนครับ มีเสียงรีเลย์ดูดนะครับ ดูดสองครั้ง ฟังนะ ดูดสองครั้ง หนึ่ง แล้วก็อีกหนึ่ง มันต้องสามครั้งสิ เพราะว่ามีรีเลย์สามตัวแต่ดูดสองตัว ไม่ดังนะครับ ดัง ไม่ดัง ฉะนั้นหนึ่งไม่ดังนะครับ มีรีเลย์สามตัวเสียงดูดสองครับ เวลาเวลารีเลย์คลายตัวก็ได้ยินสองครั้งนะครับ มันจะมีรีเลย์อยู่ที่นี่หนึ่งตัว soft start แล้วก็ภาคขยาย แต่ได้ยินเสียงมาทางด้านนี้ ที่ดูดนะฮะแต่ด้านนี้เงียบ รีเลย์ไม่ดัง ฟังเสียงรีเลย์ต้องสามครั้งนะครับรีเลย์สามตัว เปิดเครื่อง หนึ่ง สอง รีเลย์ด้านนี้ไม่ดูด ไม่มีเสียงนะครับ ไปดูกันว่าในส่วนนี้เป็นที่ ภาคขยายด้านนี้มีปัญหาหรือไม่อย่างไรนะครับ ชแนลที่หนึ่งไม่ดังนะครับ ก็คงจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆครับ ปิดเครื่อง นะครับ เพื่อนๆครับผมได้ทำการยกตัวนี้ออกมานะ ยกตัวนี้ออกมา เพื่อให้เกิดการวัดไฟได้เห็นไหมครับ เจ๋งสุดๆแล้วทีนี้ผมมาเจอตรงนี้ก่อนก่อนที่ทำการวัดไฟนั้นเพื่อน มาดูจุดนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จุดนี้นะ มันมีรอยนะครับมีรอยด้วยนะครับตัวนี้ จะอยู่นี่นะเพื่อนนะอยู่นี่นะ นะครับ รู้สึกว่าตัวรองตัวรองกันช็อตของเขาเนี่ย ค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการช็อตแน่ๆแหละนะครับ มีแน่นอนนะครับก็ดูนะ นะครับชนนะครับ เห็นไหมครับ ช็อตแน่นอนนะครับแบบนี้นะ ครับ ตัวนี้ต้องแก้ไขนะครับ หาอะไรรองก่อนนะครับก่อนที่จะใส่เข้าไปนะ ทีนี้นะครับก็เข้าสู่กระบวนการการ วัดไฟ จะต้องจัดมุมกล้องยังไง อย่างนี้เนาะ อย่างนี้นะครับ โอเค มันก็ยากกว่าการซ่อมธรรมดาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะเพื่อนในที่ถ่ายภาพให้เพื่อนดูนี่เนาะ เพราะว่ามันต้องจัดมุมกล้องด้วย แล้วก็มันจะต้องมีการพากย์เสียงภาษาไทยด้วยนะครับ คันให้เว้าอีสานมันก็ง่ายเสร็จแล้วอ้ายอันนี้มันเว้าภาษาอีสานมันบ่คักปานใดก็เพิ่นอยากให้เว้าไทยไม่อ้าย คักไหล นะครับอ่าว่ากันไป ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ ดี ซี ผมตั้งไว้ที่สองร้อยโวลต์ เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะวัดดูว่าภาคขยาย channel ที่หนึ่งนี้มันเสียหรือไม่อย่างไร ถ้ามันเสียรีเลย์มันก็ตัด ก็เนื่องจากว่ามัน protect เข้าเรื่องแล้วนะครับเริ่มเริ่มวัดไฟแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับนะเพื่อนนะทำใจไว้นะครับ มันต้องทำใจนะบอกมันต้องทำใจครับ เออมันต้องทำใจดูคลิปวิดีโอผมนี่ต้องทำใจ จับกาวไปเส้นหนึ่งกาวผมจับที่ขั้วลำโพงขั้วลบนะครับขั้วลบของขั้วลำโพงนะครับผมมันอยู่ตรงนี้แหละ ทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้มาโอเคครับ ตามขั้นตอนนะครับ ผมจะเสียบปลั๊กนะครับนะ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับต้องมั่นใจนะครับว่ามันจะไม่ไปช็อตอะไร แล้วทีนี้ผมก็จะเอามิเตอร์มาเช็คเช็คดูก่อนว่ามันมีไฟมาเลี้ยงวงจรหรือไม่อย่างไร ปาดไฟเก้าสิบเจ็ดตัวนี้ ไฟก็ไหลแต่นอกมันจะว่าแตกเส้นตาคุณบ่อาย เอามาดูทีนี้ไฟออกลำโพงไหมนะครับ จุดต่อออกลำโพงนะครับ จุดต่อออกลำโพงของรีเลย์นะครับ มันจะมีอยู่สองเส้นเนี่ย เส้นนี้คือเส้นที่ออกไปขั้วลำโพง เส้นนี้คือเส้นที่มาจากภาคขยายเสียง คือเขาจะมี L อยู่ตรงนี้ L ก็คือขดลวดนั่นเอง ช่างวิทย์รู้ได้ยังไงอ่ะ ช่างวิทย์ก็ดูก่อนก่อนที่จะพลิกด้านขึ้นมาแล้ว <laughs> อ้าวดู จุดนี้นะครับ มาจากภาคขยายนะครับ มาจากจุดนี้นะ ไม่มีไฟนะครับ ก็ถือว่าภาคขยายน่าจะใช้งานได้นั่นเพื่อน ทีนี้ภาคขยายน่าจะใช้งานได้จริงหรือไม่อย่างไร เราก็เอาสายลำโพงมาต่อสิครับ ต่อตรงไหนอ่ะ ต่อตรง ต่อตรงจุดต่อ จุดต่อลำโพงที่ผมวัดไฟนี่แหละนะครับ เอาสายลำโพงมานะครับ เอามาจากขั้วสีแดงนะพูดถึงผมผมถอดออกมาแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะครับ ผมก็จะทำการเอาไอ้สัญญาณเสียงเข้ามานะ เสียบเข้าไปชั้นที่หนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเอามือคลำคลำซาวๆงมๆซาวๆไปที่วอลลุ่มนะครับนะ ผมก็ลดวอลลุ่มลงสุดแล้วนะครับ โอ้ยสายกระสันแห้งไงมันมาได้ซ้ำนี่ ผมก็เอาสายลำโพงนี้จิ้มเข้าไปตรงนี้นะ แล้วผมก็เร่งเสียงขึ้น มันมีเสียงออกด้วยนะเพื่อน มันดังแล้ว เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าในส่วนนี้ภาคขยายเสียงนั้นดังดีแล้วนะครับ เพื่อน ดังนะ แต่ทำไมมันดังเบาจัง มันดังดี แต่ทำไมมันดังเบาวะ มันดังเบา มันดังเบาอยู่นะครับ ปกติมันต้องแรงกว่านี้หน่อยนึงนะ เออเนาะ มันหลวมไหมเนี่ย มันดังนะครับ ดังอยู่นะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับวอลลุ่มบ้างอะไรด้วยนะครับ นะครับ แล้วข้ามรีเลย์มา ไม่ดังนะ ไม่ดัง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม ไม่ดังนะครับ นั่นก็หมายความว่ารีเลย์ไม่ดูดนะเพื่อน รีเลย์ไม่ดูดนะครับ ทีนี้ก็เข้าสู่การไปวัดไฟเลี้ยงในส่วนของรีเลย์นะครับ ตั้งมิเตอร์ที่ สองร้อยโวลต์เช่นเดิมนะครับ รีเลย์เพื่อนจะสังเกตว่ารีเลย์ตัวนี้มันเป็นแบบรีเลย์ที่มันมีนี่ครับขดลวดจะอยู่ขาสั้นๆนี่นะครับนะ ขาขาแคบๆนี่นะเพื่อนนะ ขาหนึ่งมันจะเข้าไป มันจะมาจากภาคจ่ายไฟ ไฟเลี้ยงมันจะต้องมีแหละ เพราะไฟเลี้ยงมัน ศูนย์จุดหก โวลต์นะ เอานะ ไฟเลี้ยง ศูนย์จุดหก โวลต์นะครับเพื่อนดูดิ นี่ฝั่งที่เป็นทรานซิสเตอร์นี่ฝั่งที่เป็นมาจาก rectify เห็นไหมครับ ศูนย์จุดหก ตามมานะครับตามเส้นนี้อ๋อมันบังเส้นนี้นี่ เออการบังเนี่ย ช่างอิเล็กทรอนิกส์มันมองทะลุปรุโปร่งอยู่แล้ว บังไม่ได้เป็นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นปึ๊บโผล่นี่ใช่ไหม ไอ้ ศูนย์จุดหก นั้นเพื่อน อะไรวะไฟหายไปไหนอะนะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับมาที่ เอ ซี นะครับ เพื่อที่จะวัดไฟมาจากหม้อแปลงมาเข้าบอร์ดนี้ ตรงที่จะมาเลี้ยงในส่วนของ รีเลย์นะครับ มันจะอยู่จุดนี้นะเพื่อนตามที่ผมมองเห็นนะเพื่อนดูดิ มันจะมีไดโอดไดโอด bridge นะ นี่คือ connect คือปลั๊กของเขา ยี่สิบสอง โวลต์นะครับเป็น เอ ซี นะ ยี่สิบสอง โวลต์มาแล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ตามมาที่ขา ที่ขาไดโอด ตรงขาไดโอดเลยนะฮะ เพราะบางครั้งบางทีลายวงจรมันขาดนะครับมาที่ขาไดโอด ไปไหนอะไม่เห็นนะ ไม่เห็นมีเลย นะครับไม่เห็นมี อ่ะดูตรงนี้ใหม่ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ แล้วทีนี้มาตรงขาไดโอด นั่นน่ะ เห็นไหมครับ ไปไหนครับ ไม่มีนะครับ แล้วทีนี้นะครับ มันจะมีมันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนี่อยู่เนี่ยเพื่อนสังเกตไหมนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวถอดปลั๊กก่อน จูนกล้องก่อนจูนกล้อง ปรับกล้องก่อนแม่ละห่วย ไหนนะ นี่คือนะครับ ที่จริงแล้วผมต้องมีปากกาเมจิกนะ นี่นะครับ นี่เนาะ ตัวนี้มันมาเข้าไดโอดแล้วนะครับ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ มันมาไม่ถึงนี่นะครับ แล้วตัวนี้คืออะไรครับอุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร นะครับ ดูกันหน่อย อุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ คืออะไรนะครับถอดปลั๊กก่อนนะ มาไม่ได้ บัง นี่ครับ R เป็นตัวต้านทานที่เข้าสนิม มาไม่ได้ แต่ตามองเห็นแล้วนะครับ นี่ครับ บังอยู่นะครับ นี่นะครับ ตัวต้านทานตัวนี้ ตัวนี้นะ ไฟไม่ผ่านตัวต้านทานตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดตัวต้านทานตัวนี้ออกมานะครับเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันน่าจะขาดแล้วนะครับ ถอดออกมานะครับ ท่านเพื่อนซ่อมอยู่อย่าลืมดูอย่างผมทำด้วย นะครับ ขาของตัวต้านทานตัวนี้อยู่นี่นะครับ เออนี่ไงฮะก็เออนี่ไงครับนะ นี่ครับนะ ตัวนี้นะครับโอ้ยกับไข่ก่อนนะ อยู่เนี่ยนะ ไฟนะครับวัดไฟจากจุดนี้มีนะครับสองจุดนี้มีนะครับเป็น เอ ซี นะครับแล้วทีนี้ผมมาวัดจุดนี้กับจุดนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้มีตัวต้านทานตัวนี้เป็น R fill อยู่นะครับ โอเคนะ ถอดตัวต้านทานตัวนี้ออกมาครับ ผมมั่นใจซะเหลือเกินว่าตัวนี้ต้องขาดแน่ๆ เขียวน้ำตาลทองทอง เขียวน้ำตาลทองทอง ห้าจุดหนึ่ง โอห์มนะครับ ขาดไหมครับ ขาดนะครับขาดมิเตอร์ขึ้นไหมมิเตอร์ขึ้นนะครับ ตัวต้านทาน ห้าจุดหนึ่ง โอห์มขาดนะครับ ทีนี้ ใส่ตัวต้านทานเข้าไปเลยหรือไม่อย่างไรยังนะครับเพื่อนยัง ยังนะครับ มาดูว่าทำไมตัวต้านทานตัวนี้ ซึ่งเป็น R fill นั้น ถึงขาดขาดด้วยตัวเองหรือไม่อย่างไรครับ วัดดูไดโอดนะครับ วัดดูไดโอดนะครับ ซึ่งเป็นไดโอดบริดจ์นะครับ ก่อนที่จะใส่ตัวต้านทานเข้าไปนะครับ มันจะมีแสงสะท้อนเข้ามาที่มิเตอร์โอเคนะครับ วัดดูนะครับ นี่คือ เอ ซี นะครับ เอ ซี มาบวก นะครับ สลับ มิเตอร์ ไม่เป็นไรนะครับไดโอดหนึ่งตัวดีนะครับ เอ ซี เอ ซี ขั้วหนึ่งนะครับผ่าน R มามาบวก สลับสายครับ ไดโอดตัวที่สองดีอยู่นะครับ ทีนี้ เอ ซี ด้านนี้มาที่ลบนะครับ มิเตอร์ต้องเป็นแบบนี้แล้วนะครับไปวัดลบนะครับแอโนดของไดโอดนะครับ เอ ซี มาลบ ได้นะครับสลับสายนะครับ ดีอยู่นะครับไดโอดสามตัวดีแล้วนะครับ เอ ซี มาลบ สลับสายนะครับ ดีอยู่นะครับ ไดโอด bridge ตัวนี้ดีอยู่นะครับวัดผลรวมระหว่างบวกกับลบของ ตัวที่เป็น ไดโอด bridge นี้ ขึ้นข้าง สลับสายต้องไม่ขึ้นนะครับหรือขึ้นแล้วลงนะ นะครับ มือมันบังเนาะ ให้เข้าใจว่าผมวัดในวงจรนะครับ ดีอยู่นะครับ แล้วทีนี้จุดต้องสงสัยที่ผมให้เพื่อนดูตั้งแต่แรก มันจะเกี่ยวดองกันหรือไม่อย่างไรนะครับจุดนี้นะ จากขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกของไดโอดเนี่ยครับมาถึงแถวนี้ไหม ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นสาเหตุนะครับ ไม่เป็นสาเหตุนะ นะครับ ก็แสดงว่าในส่วนนี้ผมสามารถที่จะเอาตัวต้านทาน ห้าจุดหนึ่ง โอห์มใส่เข้าไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ จัดไป ตัวต้านทาน ห้าจุดหนึ่ง โอห์มนะครับจะใส่เข้าไปแทนตัวเดิมได้เลยนะครับ นี่นะครับ อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็มีการพิมพ์กำกับไว้ที่บอร์ดนะครับ ห้า อาร์ หนึ่ง นะครับ พิมพ์ไว้อย่างนี้นะครับ นั่นหมายถึง ห้าจุดหนึ่ง โอห์มนะครับตำแหน่งนี้นะครับ อาร์ ห้า นะครับ นี่คือตัวต้านทาน ห้าจุดหนึ่ง โอห์มนั่นเพื่อนนะ อ่าเดี๋ยวใส่เข้าไปครับ อ่าแบบนี้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ห้าจุดหนึ่ง โอห์มนะครับตำแหน่ง อาร์ ห้า นะครับ แล้วทีนี้ก็เข้าสู่กระบวนการการวัดไฟนะครับ เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์วัดไฟจับกาวไปเส้นหนึ่งกาวเอาตรงนี้ก็ได้ตรงนี้เนาะตรงขั้วลบของไอ้นี้นะตรงไดโอดอยู่เนี่ย ก็ได้นะครับวัดไฟมาที่ขาขดลวดของคอย ได้ยี่สิบหกโวลต์นะครับ ตรงข้ามมา รีเลย์ทำงานแล้วนะครับเหลือไฟศูนย์โวลต์ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับนะรีเลย์ดูดแล้วนะเพื่อน สุดยอดมากนะครับ ทีนี้ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้คล้ายวันเกิดช่างวิทย์ เลิงนกทา ว้าวมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครบรอบอีกปีแล้ว อายุ สี่สิบสาม ปีตรงๆแล้วปีนี้โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากช่างวิทย์ เลิงนกทาพักงานนี้ไว้ก่อน ไปหาเหล้ามาเป๊กก่อน เพื่อเป็นการฉลองวันเกิดของตนเองนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปวิดีโอต่อ คลิปนี้ก็ ต้องไปหาเรามาเป๊กก่อนต้องลาจากไปอ่านะครับนะไปหาเรามาเป๊กก่อนนี่เล่าให้ฟังว่าอาขาดไฟในส่วนของรีเลย์ไม่มีนะจ๊ะเดี๋ยวรายละเอียดต่อไปในการซ่อม คลิปต่อไปนะจ๊ะ